เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ ก็เรื่องงบเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวแรกก็คือ MCOT นะครับประกาศไตรมาส 3 ออกมาเนี่ย กำไรก็ลดลงไป 22%เทียบ year on year นะครับ แล้วก็ต่ำกว่าที่คาดเอาไว้สักประมาณ 4%นะออกมาก็อยู่ที่ 377 ล้านนะครับ ตัวรายได้เนี่ยโตไม่ถึง 1%นะครับ เกือบๆนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยรายได้ก็จะโตในระดับต่ำนะครับ ระหว่าง 0.7 ถึง 1.8%นะครับ โดยทีวีเนี่ยมีการผลิตรายการมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เลยไปส่งผลให้มีต้นทุนในเรื่องของ ต้นทุนการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 36%นะฮะ แล้วก็เลยทำให้ต้นทุนรวมเนี่ยโต 16%ในขณะที่ค่าใช้จ่ายขายบริหารเองเนี่ยก็เติบโต 20%นะครับ ซึ่งหลักเนี่ยก็มาจากกรณีของไร่ส้มนะครับ ที่ทำให้ต้องมีการบันทึกสำรองเข้ามาประมาณ 56 ล้านนะครับ ก็เลยเป็นตัวเหตุผลหลักที่ทำให้ตัว ทั้งค่าต้นทุนแล้วก็ กรณีไร่ส้มเนี่ยก็เป็นตัวดึงนะครับ ผลการดำเนินงานให้อ่อนตัวลงนะครับ ในไตรมาส 4 นะครับ เรามองว่าทิศทางดีขึ้นนะครับ ถ้าหากเทียบกับไตรมาส 3 นะครับ สาเหตุก็เนื่องจาก 1 ก็ในเรื่องของฤดูกาลนะครับ แล้วก็การปรับผังในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รายได้ก็จะมาดีขึ้นในช่วงของไตรมาส 4 ประกอบกับก็มี จะมีการจัดประกวดนางสาวไทย แล้วก็การจัด The Carnival นะครับบนพื้นที่ที่ดินรัชดาของตัวบริษัทด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีรายได้ในแง่ของรายได้การขายตั๋วแล้วก็สปอนเซอร์เข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องของการปรับขึ้นค่าโฆษณาเนี่ยคงไม่ได้เห็นในไตรมาส 4 นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากดูในแง่ของการดำเนินงาน ถ้าหากเทียบ year on year เนี่ยก็ยังคงมองว่าจะอ่อนตัวลงจากปีที่แล้วนะครับ โดยหลักก็เป็นในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนในปี 57 เนี่ยจะยังมีการปรับผังรายการในช่วงของ prime time นะครับ การปรับขึ้นค่าโฆษณาเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับ เนื่องจากเขาขอรอดูคู่แข่งก่อนเพื่อพิจารณาในเรื่องของการปรับค่าโฆษณานะครับ ส่วน non prime time เนี่ยคิดว่าจะไม่มีการปรับนะฮะเนื่องจาก ยังมีเวลาเหลืออยู่ ตัวเวลาที่ขายเนี่ยเหลืออยู่นะครับ ในเรื่องของการประมูลนะครับทีวีดิจิตอลเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่า คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง แล้วก็การสื่อสารมวลชนแล้ว ก็มีการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนเนี่ยจะให้มีการเลื่อนประมูลทีวีดิจิตอลนะครับจาก กลางเดือนธันวาถึง กลางเดือนมกราเนี่ยไปเป็นปีหน้าเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจากการที่ตามข่าวเนี่ยจะพบว่าตัวกสทชเองเนี่ยยังคงคาดว่าจะประมูลได้ในเวลา เดิมที่เคยแจ้งไว้ก็คือกลางธันวาถึงต้นมกราปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นก็คงต้องดูนะครับว่าจะมีกำลังภายในอะไรทำให้ถูกเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ MCOT ก็จะมีการประมูลเนี่ยทั้งหมด 3 ช่องนะครับ อย่างที่เคยเขียนไว้ก็คือ Variety HD SD แล้วก็ช่องเด็กนะครับ ในส่วนของการให้บริการมาร์คของMCOT นะครับอันนี้น่าจะเริ่มมีรายได้ในครึ่งปีหลังของปี 57 นะฮะซึ่งหาก ให้ ซึ่งหากตัว MAX เนี่ยสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ 100% เนี่ยก็จะมีรายได้เนี่ยประมาณสัก57ล้านบาทต่อปีสำหรับช่อง HD นะครับแล้วก็ตัว HD เองเนี่ยจะต้อง จะมีการเสียค่าบริการ MAX เนี่ยอยู่ประมาณสัก3เท่านะครับจากกำไรในไตรมาส 3 ที่อ่อนลงนะฮะแล้วก็แนวโน้มต้นทุนที่สูงขึ้นเนี่ยเราก็มีการปรับประมาณการในปี 56 ลงนะครับมาอยู่ที่ 1,647 ล้านนะฮะหรือลดลงประมาณสัก 6% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับส่วนปี 57 เนี่ยมองกำไรไว้ที่ 1,810 ล้านนะครับ ราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ 39.50 บาทนะเงินปันผลปีหน้าก็อีก2บาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับอีกตัวก็เป็นการบินไทยนะครับประกาศงบในไตรมาส 3 ออกมาก็ขาดทุน สาหัสอยู่นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือออกมาอยู่ที่ 6,195 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 455% เทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็มากกว่าที่เราคาดการเอาไว้สักประมาณ 9% นะครับจากต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายขายและบริหารที่สูงกว่าคาดตัวรายได้เนี่ยปรับตัวลดลงสักประมาณ 2% นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากในปีที่แล้วเนี่ยเขามีการรวมงบของนกแอร์อยู่นะครับหลังจากนกแอร์เนี่ยได้ทำการ IPO เนี่ยก็เลยทำให้ไม่ต้องรวมงบอีกก็เลยทำให้รายได้ของนกแอร์ที่เคยบันทึกในไตรมาส 3 ของปีที่แล้วเนี่ยหายไปนะครับก็เลยทำให้ตัวรายได้จาก การให้บริการ ขนส่งผู้โดยสารเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับประกอบกับในเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของการขนส่งค่าระวางขนส่งเนี่ยก็ทำให้ตัวรายได้จากค่าขนส่งเนี่ยปรับตัวลดลงไปถึง 11% ในแง่ของยิวเองก็ปรับตัวลดลงนะครับทั้งจากการทำโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแข่งขันที่สูงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ต้นทุนเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ประมาณสัก 7% โดยหลักๆเนี่ยมาจากในเรื่องของ ต้นทุนน้ำมันที่โตขึ้นนะครับ ค่าซ่อมแซมนะครับรวมไปถึงรายจ่ายอื่นๆที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยมีรายการพิเศษในเรื่องของการกลับรายการค่าดำเนินคดีการป้องกันการค้าไม่เป็นธรรมสูงเข้ามาสูงถึงประมาณสัก550ล้านนะครับส่วนค่าใช้จ่ายขายบริหารก็โตสูงถึง 15% นะครับโดยหลักมาจากโฆษณาที่โตถึง 47% เพื่อ กระตุ้นยอดขายให้ผู้โดยสารเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายขายบริหารก็ยังโตถึง 14% อันนี้ก็เป็นการปรับ ฐานเงินเดือนนะครับค่าล่วงเวลาแล้วก็ตั้งสำรองโบนัสนะครับ ก็เลยทำให้ตัวขาดทุนเนี่ยสูงนะครับในไตรมาส 4 เนี่ยแนวโน้มยังอ่อนแออยู่นะครับแต่หากเทียบ Q on Q เรามองว่าจะดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงมีความกังวลต่อการตั้งสำรองด้อยค่าของเครื่องบินนะครับโดยในไตรมาส 4 เองเนี่ย อัตราการให้บริการปริมาณการให้บริการเนี่ยคาดว่าจะโตขึ้นถึง 8-9% เช่นเดียวกับไตรมาส 3 นะครับเนื่องจากมีการรับเครื่องบินใหม่เข้ามานะครับแต่คาดว่า แล้วก็เป็น high season นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส3นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าปริมาณตัวผู้โดยสารที่จะเดินทางเนี่ยจะยังคงสูงขึ้นอยู่นะครับแต่เนื่องจากว่ายิวเนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วยังคงอ่อนตัวลงอยู่นะครับแล้วก็การทำโปรโมชั่นแล้วก็การแข่งขันเนี่ยก็ยังคงมีทิศทางทำให้ผลการดำเนินงานเนี่ยน่าจะอ่อนตัวลงแล้วก็เขายังมีการประเมินมูลค่าเครื่องบินอีก4ลำนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการบันทึกด้อยค่าเครื่องบินเข้ามานะครับเรามองว่าน่าจะบันทึกเข้ามาถึงลำละ25ล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มที่ในไตรมาส4ถ้ามีการบันทึกด้อยค่าเข้ามาก็จะขาดทุนนะครับส่วนปีหน้าเนี่ยมองยิวจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวผู้โดยสารเองก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับเราก็คาดว่าปีหน้าน่าจะพลิกกลับมามีกำไรได้สักประมาณ900ล้านจากปีนี้เนี่ยที่คาดว่าจะขาดทุนที่ 9,000 ล้านนะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ 18.10 บาทนะครับราคาหุ้นเนี่ยก็ปรับตัวลงมาหลังได้มีการประกาศงบมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับเราก็แนะนำถือนะครับแล้วก็ตัวมิ้นนะครับ ประกาศงบในไตรมาส 3 ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเติบโตได้ดีนะครับก็ดูในเรื่องของ ไตรมาส 4 นะครับ เฮ้ย แหม่มไม่มีในนี้ ใครเอาก่อน ไม่ได้ปิด งั้นฝากเอาเลยครับ
บำรุงราษฎร์นะคะ ก็เมื่อวานไปหลังจากที่มีประกาศ preview ประกาศearning เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำไรจาก quarter 3เนี่ย core business ก็กำไรเติบโตดีนะคะ 703 ล้านบาท โตขึ้นฐาน 34.6% year on year 9 เดือนก็มีกำไร 1,894 ล้านบาท โตขึ้น 17.9% year on year นะคะ ในเรื่องของการแผนการลงทุนเนี่ย ในเรื่องการขยายตัวโรงพยาบาลของเขาเนี่ย เดิมเขาจะสร้างโรงพยาบาลใหม่ 2 แห่งก็คือที่สุขุมวิท 1 นะคะ ใกล้ๆ ซื้อที่ดินใกล้ๆกับสุขุมวิท 3 ที่มีอยู่นะคะ ในซอยนานา แล้วก็มีที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ ตอนนี้เนื่องจากว่า มีข้อบัญญัติควบคุมอาคารของกทมเนี่ยมีการปรับ ratio ของ FRA นะคะ ratio นี้เรียกว่า floor area ratio นะคะคืออัตราส่วนพื้นที่อาคารรวมต่อพื้นที่ดินเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน ratio ใหม่ก็เลยจะทำให้ตัว ที่ดินตรงที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยสามารถสร้างพื้นที่ในการสร้างโรงพยาบาลใหม่ได้มากขึ้นนะคะ ทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก็เลยยกเลิกโครงการตรงบนถนนสุขุมวิท1นะคะ ก็คือแทนที่จะสร้างโรงพยาบาล2แห่งก็เป็นสร้างโรงพยาบาลเป็นแห่งเดียวเป็นแห่งใหญ่เลยนะคะ ก็สร้างเพิ่มขึ้นสร้างพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ตามแผนที่ตรงโรงพยาบาลสุขุมวิท1เนี่ยก็ย้ายไปใช้ในตัวอาคารของตัวเพชรบุรีตัดใหม่แทนนะคะ ตรงนั้นก็ถือว่าจะได้ไม่ต้องมีการควบคุมการก่อสร้างทั้งสองที่ แล้วก็ไม่ต้องมีพวกกลุ่มแพทย์พยาบาลทั้งสองที่นะคะ ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลใหญ่อีกอันหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเริ่มสร้างได้ในปี ประมาณ quarter 2ของปีหน้านะคะ อีกอันนึงก็คือเขาได้เข้าไปซื้อ คือ เดิมเนี่ย ออฟฟิศเขาก็อยู่ในโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ซอย3นะแต่เนื่องจากว่ามีการขยายตัวของห้องพักผู้ป่วยทั้ง IPD แล้วก็ OPD เขาก็เลยย้ายพวกออฟฟิศพนักงานในของตัวโรงพยาบาลออกไปเช่าตึกข้างนอกนะคะแต่นี้ล่าสุดเขาก็ได้เข้าไปซื้อ ตึกใหม่นะคะที่ตึกบอสนะคะอยู่ถนนพระราม4นะคะตรง ซื้อตึกมูลค่า 837.5 ล้านบาท อันนี้ก็เพื่อจะเป็นสำนักงานให้กับพนักงานของเขา แล้วก็แทนการเช่าปัจจุบันนะคะ แล้วก็ในเรื่องหอพักของนางพยาบาลนี่ก็สำคัญมากก็คือว่างานเข้าไปซื้อตึกนี้เนี่ยก็ยังทำเป็นหอพักให้นางพยาบาลได้ถึง 1,000 ประมาณ 1,000 คนนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยถึงแม้ว่าจะ เป็นการลงทุนเข้าไปที่ซื้อตึกใหม่ถึงมูลค่าถึง 837 ล้านบาท แต่ก็ชดเชยการที่เขาต้องเช่า ในปัจจุบันที่เช่าอยู่นะคะแล้วก็ยังเช่าหอพักให้นางพยาบาล ตรงนี้ก็จะเป็นการ ควบคุมตัวค่าใช้จ่ายของเขาในอนาคตได้ด้วยนะคะ ทั้งปีเราคาดกำไร 2,530 ล้านบาท ส่วนปีหน้าก็จะเพิ่มเป็น 2,776 ล้านบาท แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน 102 บาทต่อหุ้นนะคะ ในตัวของซิมนะคะ ก็ใน quarter 3ที่ สัดส่วนของสมาร์ทโฟนเนี่ยมีดีมากกว่า มีสัดส่วนของสมาร์ทโฟนเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก ถ้าเทียบก็อยู่ที่ 47%เทียบกับ 17%ใน quarter 3ของปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็ส่งผลให้ตัว gross margin ของบริษัทดีขึ้นค่อนข้างมาก ในสัดส่วนของสมาร์ทโฟนเนี่ย ที่เพิ่มขึ้นทำให้ราคาขายเฉลี่ยต่อเครื่องเพิ่มขึ้นนะคะ quarter 3ราคาขายเฉลี่ยต่อเครื่องอยู่แค่ 1,530 บาทต่อเครื่องนะคะ quarter 3ของปีที่แล้วนะคะ ถ้าเทียบกับ quarter 3ของปีนี้เนี่ย เนื่องจากมีการจำหน่ายสมาร์ทโฟนเพิ่มขึ้นจาก170,000มาเป็น 400,000นะทำให้ราคาขายเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 2,888 บาทต่อเครื่องนะคะ ตัวนั้นก็เลยทำให้ ตัว gross margin ของเขาดีขึ้นนะคะก็3ไตรมาส3เนี่ยกำไรโตขึ้น 531%นะคะ มีจำหน่ายสมาร์ทโฟนได้ 410,000 เครื่องนะคะจำหน่ายตัว แล้วก็ตัว feature phone หรือโทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยอีกประมาณ 400,000 เครื่องเช่นเดียวกันนะคะ 9 เดือนแรกมีกำไรอยู่ 654 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 763% year on year นะคะ ทั้งปีเราก็คาดกำไรอยู่ 868 ล้านบาท ราคาพื้นฐานเรามองเป็นปีหน้าอยู่ที่ 5 บาทนะคะ แนะนำซื้อนะคะ
แพงสุดคือภูเก็ต8 ถึง 10 ล้านเหรียญ ขายทีมันเป็นล้านเหรียญ
ต่อที่ Home Pro นะครับก็มีข้อมูลจากAnalyst Meeting นะครับ ทาง Home Pro นะครับคาดรายได้ของ Mega Home นะครับจะคิดเป็นสัดส่วนต่อรายได้ทั้งหมดของ Home Pro นะครับไม่เกิน 10% ในปี 57 นะครับและคาดว่า Mega Home นะครับ จะสามารถเติบโตได้ปีละไม่ต่ำกว่า 10% โดยเริ่มทยอยเปิดสาขาแรกนะครับที่รังสิตในเดือนตุลาปี 56 โดยจะเปิดสาขา 2 นะครับที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับในวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับปีนี้นะครับและในปี 57 นะครับมีแผนชัดเจนจะเปิดอีก 2 สาขาในต้นปีหน้าที่หนองคายและชลบุรีนะครับซึ่งจะเปิดในเดือนกุมภานะครับและเดือนเมษายนปี 57 ตามลำดับ โดยคาดจะเปิดสาขาให้ได้ครบ 20 สาขาภายใน 5 ปีหรือตกปีละ 4 สาขานะครับ ส่วน Mega Home นะครับคือ เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างนะครับซ่อมแซมตกแต่งบ้านรวมถึงเครื่องใช้ต่างๆที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า4กลุ่มนะครับคือ1กลุ่มลูกค้าผู้รับเหมาก่อสร้างรายกลางถึงรายใหญ่นะครับ2นะครับร้านค้าขนาดเล็กที่ซื้อไปขายต่อนะครับ3กลุ่มเจ้าของธุรกิจ SME เจ้าของกิจการหอพักและคอนโดนะครับและ4เจ้าของบ้านผู้รับเหมารายย่อยและลูกค้าทั่วไปนะครับ ทางฝ่ายมีมุมมองเชิงบวกนะครับต่อ Mega Home นะครับเนื่องจากสินค้าที่วางจำหน่ายอยู่ในร้านนะครับมีความหลากหลายและครบถ้วนอยู่ในร้านเดียวนะครับสำหรับเรื่องบ้านนะครับทำให้สามารถตอบสนองต่อลูกค้าได้ทุกกลุ่มนะครับดังนั้นทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะครับประเมินราคาพื้นฐานปี57ที่ 14.30 บาทต่อหุ้นนะครับโดยวิธี DCF มิ้นนะครับไตรมาส 4 เข้าสู่ high season นะครับธุรกิจโรงแรมนะครับพบว่าอัตราการเข้าพักนะครับและค่าห้องเฉลี่ยนะครับจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับส่งผลให้RevPAR เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะโรงแรมที่รับจ้างบริหารนะครับจำนวนห้องที่เป็นของตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับ จากการเปิดโรงแรมที่กัมพูชาในไตรมาส 3 และภูเก็ตในเดือนธันวานะครับ และได้สิทธิ์ในการรับจ้างบริหารโรงแรมเพิ่ม ประเด็นการเมืองยังไม่ส่งผลกระทบนะครับเพราะไม่อยู่ในเขตการท่องเที่ยวและธุรกิจนะครับ ส่วนทางด้านร้านอาหารนะครับ Same Store Sales Growth ดีขึ้นนะครับหลัง The Pizza Company นะครับมี Same Store Sales Growth กลับมาเป็นบวกนะครับหลังจาก ดึงภาพรวมในไตรมาส 2 ไตรมาส 3 โดย The Pizza Company นะครับเป็นแบรนด์ที่มีรายได้มากสุดของกลุ่ม โดยภาพรวมปีทั้งปี 56 นะครับมิ้นมีแผนเปิดสาขานะครับ 8-10% นะครับและ Same Store Sales Growth คาดจะอยู่ที่ 2-3% ซึ่งไตรมาส 4 นะครับ Same Store Sales Growth นะครับจะดีกว่าไตรมาส 3 ที่ทรงตัว year on year นะครับ ค้าปลีกอาจมีผลกระทบจากกำลังซื้อที่หดตัวลงนะครับเพราะเป็นสินค้าแฟชั่นนะครับแต่คาดยอดขายยังโตได้นะครับจากการเพิ่มสาขารายได้จากอสังหาริมทรัพย์จะสูงสุดของปีนะครับ โดยมีการโอนเซนต์รีจิสอีก 7% นะครับและที่สมุยอีก1ยูนิตแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานปี 57 อยู่ระหว่างการปรับประมาณการนะครับ วันนี้จะมีหุ้นเข้าใหม่1ตัวนะครับคือเมกานะครับ ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและยานะครับภายใต้เครื่องหมายการค้า Mega We Care นะครับและธุรกิจการจัดจำหน่ายภายใต้เครื่องหมายการค้า Max Care นะครับ จะมีการ เสนอขายหุ้น IPO นะครับ 216.31 ล้านหุ้นนะครับ เป็นหุ้นใหม่ 129.79 ล้านหุ้นนะครับแล้วก็หุ้นเดิม 34.57 ล้านหุ้นนะครับราคาเสนอขายที่ 17.50 บาทนะครับโดยมีราคาพาที่ 50 สตางค์นะครับ วันจองซื้อคือ 11-13 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็เริ่มซื้อขายวันนี้นะครับ อยู่ในกลุ่มบริการแล้วก็พาณิชย์นะครับโดยมีบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับแล้วก็มีบริษัท กสิกรไทยนะครับบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยบัวหลวงแล้วก็ CMB นะครับเป็นผู้ร่วมจัดจำหน่ายนะครับ สำหรับโครงสร้างรายได้ของ เมกานะครับผลประกอบการ 6 เดือนนะครับบริษัทมีรายได้ธุรกิจ Mega We Care และรายได้จากธุรกิจจัดจำหน่าย Max Care ประมาณ 47.8% นะครับและ 44.5% ของรายได้การขายตามลำดับนะครับในขณะที่มีรายได้จากธุรกิจ รับจ้างผลิตนะครับประมาณ 7% และรายได้อื่นๆ 1% นะครับโดยรายได้อื่นๆได้แก่กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับสิทธิประโยชน์จากการส่งออกรายได้จากการลงทุนและรายได้อื่นๆนะครับเช่นกำไรจากการขายวัสดุสิ้นเปลืองรายได้ค่าบริการอื่นๆนะครับ ผลประกอบการ 3 ปีนะครับเติบโตเฉลี่ย 22% นะครับโดย 3 ปีที่ผ่านมานะครับคือปี 53 ปี 55 นะครับบริษัทมีอัตราการเติบโตของรายได้นะครับเฉลี่ย 20% นะครับจาก 4,158.7 ล้านในปี 53 นะครับเป็น 5,964.8 ล้านในปี 55 นะครับจากการเติบโตของทั้ง 3 ส่วนธุรกิจ ซึ่งมีฐานลูกค้าที่เพิ่มขึ้นนะครับปริมาณการขายสินค้าเพิ่มขึ้นทั้งในไทยเวียดนามและพม่านะครับ ในส่วนของการดำเนินงานครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับบริษัทมีรายได้จากการขายนะครับ 3,293 ล้านนะครับเติบโต 20.9% year on year นะครับจากส่วนธุรกิจ Mega We Care มีรายได้ 1,586 ล้านบาทนะครับเติบโต 29.9% year on year จากการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับและสามารถขายสินค้าได้เพิ่มขึ้นอันเป็นผลจากกิจกรรมทางการตลาดนะครับ คาดผลการดำเนินงานในปี 56 นะครับรายได้โต 21% นะครับด้วยโมเมนตัมเติบโตต่อเนื่องรองรับการขยายตัวของทั้งตลาดในและต่างประเทศนะครับจากการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ และการขยายฐานลูกค้านะครับพร้อมกับขยายกำลังการผลิตรองรับการเติบโตนะครับ คาดผลประกอบการตลอดปี 56 มีรายได้จากการขายนะครับ 7,215 ล้านนะครับเติบโต 20.9% year on year จากส่วนธุรกิจ Mega We Care นะครับมีรายได้ 3,375 ล้านนะครับเติบโต 25% year on year ส่วนธุรกิจ Max Care นะครับมีรายได้ 3,292 ล้านนะครับเติบโต 19% year on year ส่วนธุรกิจ OEM นะครับคาดมีรายได้ 547 ล้านเติบโต 10% นะครับ บริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้นส่วนธุรกิจ Mega We Care นะครับและ Max Care นะครับอยู่ที่ 64.6% นะครับ Mega We Care 64.6% นะครับ Max Care 23.6% นะครับแล้วก็ OEM ที่ 16.8% ตามลำดับนะครับ มีอัตรากำไรขั้นต้นเฉลี่ยนะครับ 42.3% นะครับลดลงจากส่วน Max Care และส่วน OEM บริษัทมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น 13.6% year on year นะครับอยู่ที่631ล้านนะครับอัตรากำไรสุทธิลดลง อยู่ที่ 8.7% นะครับเนื่องจากอัตรากำไรขั้นต้นลดลงและต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นนะครับ กำไรสุทธิต่อหุ้นที่ 1.77 บาทนะครับ ทั้งฝ่ายมีมุมมองบวกนะครับต่ออุตสาหกรรมยานะครับและการวางตำแหน่งทางการตลาดของบริษัทที่แข่งขันได้นะครับทั้งยังมีปัจจัยบวกจากโอกาสเติบโตจากการขยายการลงทุนในอนาคตนะครับและโอกาสการลงทุนตอบ ผลตอบแทนจากเงินปันผล นอกจากนี้บริษัทมีความเสี่ยงทางการเงินต่ำนะครับและจะมี DE ลดลงจากการเพิ่มทุน อย่างไรก็ตามนะครับยังมีความน่ากังวลในด้านการปรับโมเดลการดำเนินงานส่วนจัดจำหน่าย Max Care นะครับที่ผู้บริหารชี้แจงว่ากระทบอัตรากำไรขั้นต้นนะครับจึงต้องติดตามต่อไปว่าบริษัทจะสามารถสร้างรายได้ชดเชยกำไรที่ลดลงได้มากพอที่จะรักษาการเติบโตของกำไรได้หรือไม่นะครับ เบื้องต้นทางฝ่ายคาดกำไรสุทธิต่อหุ้นปี 57 ที่ 87 สตางค์นะครับ NPE เฉลี่ยกลุ่มบริการพาณิชย์และกลุ่มบริการการแพทย์ 3 ปีย้อนหลังที่ 25 เท่านะครับราคาพื้นฐานปี 57 ของ เมกาอยู่ที่ 21.7 บาทนะครับ ต่อที่ AUCT นะครับการกำไรไตรมาส 3 นะครับอยู่ที่ 17.57 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 98.7% Q on Q 113.5% Year on Year นะครับ ทั้งนี้เป็นผลจากรายได้ขายและบริการที่เติบโตนะครับ 26.8% Q on Q 31% Year on Year หลังบริษัทมีรถจากสถาบันการเงินเข้ามาประมูลมากขึ้นนะครับ ทั้งมีการเพิ่มวันประมูลมากขึ้นเป็น 62 ครั้งนะครับ Gross Profit Margin ปรับขึ้นมาที่ 38.5% สูงกว่าที่ทำได้ Q on Q และ Year on Year นะครับขณะที่มี Net Profit Margin เพิ่มขึ้นที่ 12.5% กำไรสุทธิงวด 9 เดือนนะครับมีรายได้ขายและบริการเติบโต 24.6% Year on Year นะครับโดยแม้ Gross Profit Margin อ่อนตัวลง 1.5% รายได้ที่ขยายตัวนะครับทำให้อัตราค่าใช้จ่ายคุมได้ดีนะครับส่งผลให้มีกำไรสุทธิปรับเพิ่มขึ้น 23.2% Year on Year นะครับมาที่ 34.8 ล้านบาท โดยรวมผลประกอบการในไตรมาส 3 นะครับมีแนวโน้มที่ดีขึ้นจาก ไตรมาส 1 และไตรมาส 2 ตามที่คาดไว้นะครับโดยการฟื้นตัว นับว่ามีนัยสำคัญนะครับที่กำไรประกาศในไตรมาส 3 สูงกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้นะครับ ที่ 11.04 ล้านบาทถึง 59.1% โดยเป็นผลจากรายได้การประมูลที่โตได้ดี กำไรงวด 9 เดือนนะครับเทียบเท่า 86.6% ของประมาณการกำไรทั้งปี 56 ที่ 40.2 ล้านนะครับทำให้ทางฝ่ายปรับประมาณการเพิ่มขึ้น 27.2% มาที่ 51.2 ล้านบาทนะครับซึ่งกำไรดังกล่าวคิดเป็นอัตราเติบโต 50.1% จากปี 55 คงมองว่ากำไรปี 57 จะเติบโตได้ดีนะครับจากจำนวนรถและความสามารถรับรถเข้าประมูลเพิ่มขึ้นทั้งนี้ปรับประมาณการกำไรและราคาพื้นฐานปี 57 เพิ่มขึ้น 38% และ 14.8% นะครับมาที่ 68.17 ล้านบาทนะครับสำหรับประมาณการกำไรนะครับแล้วก็ปรับราคา พื้นฐานเพิ่มขึ้นมาเป็น3บาท10 สตางค์นะครับคงคำแนะนำซื้อนะครับสำหรับ AUCT ขอปิดประชุมในส่วนพื้นฐานครับ